สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่ Lookpla นะคะ พามาชมสวนของพี่ Lookpla ค่ะ มาดูว่าพี่ Lookpla ปลูกผักอะไรบ้าง นี่คือผักน้ำผักชีน้ำนะคะ พี่ Lookpla เป็นคนชอบกินผักน้ำจากธรรมชาติ แต่เป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นกลัวน้ำกลัวปลิงนะคะ ก็เลยดัดแปลง เอามาปลูก ดูนะคะ ว่าเราปลูกในอะไร นี่ ปลูกในถังดำค่ะ ปลูกในถัง นี่คือผักบุ้งนะคะ ดูยอดเลยนะคะ ผักบุ้ง นี่คือกระถางนะคะ กระถางบัว พี่ Lookpla จะปลูกแบบนี้ เพื่อให้มีกินตลอดปีนะคะ เพราะว่าถ้าในธรรมชาติพอแล้งที่มันก็ไม่มีน้ำถูกไหมคะ แต่ถ้าในวิธีนี้เราก็ จะมีกินตลอดค่ะ ในผักชีน้ำ อันนี้คือ ผักกระเฉดนะคะ ผักกระเฉดนะคะ นี่คือผักบุ้งสวยๆเลยค่ะยอดพี่ Lookpla จะเก็บไปผัด ผักบุ้งไฟแดงค่ะวันนี้ และถึงเราเลี้ยงแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีลูน้ำยุงลายเลยนะคะ เพราะว่าพี่ Lookpla ก็ใช้ปูนแดงแห้ง ปูนแดงนะคะ ตากแดดให้แห้งนะถึงก็ใส่ไว้เป็นประจำเลยค่ะ เพราะว่าเราจะปรับน้ำให้รูน้ำไม่มายุงไม่มาวางไข่นะคะ นี่ค่ะ ดูยอดดูยอดของผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวนี้จะเก็บไปผัดกันจ้า ใครที่กำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีผักบ้านๆไว้กินโดยที่เราไม่ต้องซื้อเอง อย่างน้อยเราก็ปลูกเองไว้ข้างบ้านไม่กี่ ต้นไม่กี่กระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่ป้าพี่ป้าไม่แน่ไม่ ห่วงสูตรนะคะว่าเออ เรามีผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ แบบนี้ปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆ แล้วก็มีกินได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องซื้อเข้านะคะ อย่างน้อยๆในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เราก็ประหยัดได้เยอะเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ของพี่ Lookpla ก็พามาชมผักน้ำที่ปลูกในกระถางในถังดำกันนะคะ ขอบคุณสำหรับติดตามคลิปนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพี่ Lookpla ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ